พระรองตลอดกาล Fnatic รองแชมป์เมเจอร์ VALORANT 3 สมัยติดในปี 2025 Fnatic ยอดทีมพลังส้มแห่งยุโรปที่นำทัพมาด้วย IGL อารมณ์ดีอย่างโบเตอร์ ต้องมาพบกับความผิดหวังถึง 3 ครั้งในปี 2025 เมื่อพวกเขาได้พ่ายแพ้ในรอบชิงถ้วยเมเจอร์ของ VALORANT 3 รายการติด โดยย้อนกลับไปเมื่อกลางปี Fnatic ได้โอกาสเข้าชิงแชมป์มาสเตอร์โตรอนโตกับทีมขวัญใจชาวไทยอย่าง Paper Rex แต่ก็ไม่สามารถคว้าถ้วยมาครองได้ ส่งผลให้ Fnatic ชวดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดาย หลังจากผิดหวังที่โตรอนโตไปไม่นาน Fnatic ก็ได้โอกาสแก้ตัวอีกครั้งในรอบ Grand Final ของรายการ eSports World Cup ซึ่งจะต้องลงสนามดวลกับทีม Heretics ทีมคู่อริในโซนเดียวกัน ถึงแม้ทีมพลังส้มจะออกนำไปก่อน 2-0 เกม แต่สุดท้ายก็เสียท่า โดนพลังเด็กของทีม Heretics reverse sweep ทำให้พ่ายแพ้ไป 2-3 เกม อดชูถ้วยแชมป์อีกครั้งเป็นหนที่ 2 ในปี 2025 หลังจากผิดหวังมา 2 ครั้ง Fnatic ก็ลุกขึ้นสู้ต่อ และแล้วโอกาสสุดท้ายในการชิงแชมป์ปี 2025 ของ Fnatic ก็มาถึง ซึ่งจะเป็นการลงสนามดวลกับ NRG ทีมม้ามืดในรายการ VALORANT Champions แต่สุดท้ายฉากเดิมๆ ก็เกิดขึ้นกับ Fnatic อีกครั้ง เมื่อเป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับ NRG ไปแบบสุดมัน 3-2 เกม ชวดแชมป์ไปอย่างน่าเจ็บใจ ถึงแม้การเข้าชิง 3 ครั้งของ Fnatic มักจะจบลงด้วยคราบน้ำตาเสมอ แต่อย่างน้อยๆ มันก็แสดงให้เห็นถึงเรื่องดีว่าทัพ Fnatic มีมาตรฐานแค่ไหนในเรื่องของผลงาน ซึ่งแฟนคลับต่างก็เชิดชูให้ Fnatic เป็น Final Boss ของถ้วยเมเจอร์ VALORANT อย่างแท้จริง และนี่คือ eSport 90 วินาที ฝากกดติดตามพวกเรา ATTACKER Clan เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ที่หลากหลายของพวกเราด้วยนะครับ